ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาชมพันไม้ชนิดหนึ่งครับที่ เราพบตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ อุทยานชาติแม่โถ เชิญมาชมได้เลยครับ เราเดินขึ้นมาตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ เราจะมาเจอพันไม้ ที่ว่านะครับ มีชื่อนะครับ เรียกว่าเทียนดอยนะครับ ตามภาษาท้องถิ่น แถวเชียงใหม่นะครับเขาเรียกว่าเทียนป่านะครับ เป็นพันไม้ล้มลุกนะครับ สูงประมาณ 20-40 เซนติเมตรนะครับ ลักษณะลำต้นกลมมนนะครับ ฉ่ำน้ำนะครับ ใบสีเขียวนะครับ ออกดอกเป็นสีชมพูนะครับ กระจายพันธุ์ตาม ทวีปนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะขึ้นตาม ลักษณะเป็นป่าดิบนะครับ มีน้ำ นะครับที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 700 ถึง 1,500 เมตร นะครับ ต้นเทียนดอยนะครับ มีคุณสมบัตินะครับทางยานะครับ จากการศึกษานะครับว่ามีสรรพคุณ นะครับทางด้าน แก้อาเจียนนะครับ โดยการนำรากผสมกับน้ำนะครับ หรือ เอานำราก 3 อันนะครับ ผสมกับน้ำ กินวันละ 3 ครั้ง เพื่อบีบมดลูกนะครับ ให้กับสตรีใกล้คลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นะครับ จาก ลักษณะลำต้นแล้วก็ ใบนะครับ ดอกนะครับ สวยงาม เราสามารถนำ ต้นเทียนดอยนะครับ เอาไปเป็นไม้ประดับตามบ้านได้นะครับ